สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสำหรับนี้ครับเรามีพระเครื่องนะฮะของลุงพระอาจารย์สุริยันมาฝากพี่น้องนะฮะเป็นรุ่นหัวใจสุริยันนะครับนะหัวใจสุริยันสมปรารถนาครับเป็นของพระอาจารย์สุริยันนะครับโคสปัญโยนะครับนะวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับที่พี่ๆทราบกันอยู่นะครับว่าตอนนี้ก็เป็นเกจินะครับที่มาร่วมพุทธาภิเษกกับหลวงปู่มหาศิลานะฮะทุกรุ่นนะฮะพลาดไม่ได้แน่นอนครับสำหรับเกจิท่านนี้นะครับนะผมอยากให้พี่ๆนะฮะเก็บพระนะฮะแท้แน่นอนนะครับผมการันตีแท้แน่นอนครับนะชอบถูกใจกันไหนนะฮะสามารถปิดเข้าได้เลยนะครับวันนี้ผมก็เอามาแบ่งให้พี่น้องพอประมาณครับผมยังมีอยู่นะครับเพราะที่ผมแจ้งครับผมเอามาลังหนึ่งนะฮะที่ลังสุดท้ายครับ แล้วก็มาปนกับลังแรกนิดหน่อยครับนะเดี๋ยวมาชมกันพี่วันนี้คัดรายการที่7ที่7มาให้เลยครับวันนี้นะครับผมคัดตะกรุดทองคำมาให้เลยนะฮะ7รายการพี่นะฮะ7รายการพี่ลองเลือกชมดูนะฮะหากชอบถูกใจองค์ไหนครับนะผมเชื่อว่าพระเลือกเจ้าของนะฮะถ้าพี่ชอบองค์ไหนส่ององค์ไหนและโดนใจนี่พี่ปิดได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับพี่นะครับ เดี๋ยวเรารับชมรายการที่1เลยนะครับนะเดี๋ยวผมเอาก่อนชมรายการที่1ผมเอาภาพนะฮะพิธีพุทธาภิเษกขึ้นก่อนเลยครับมีเกจิท่านใดบ้างนี่ครับนะลองรับชมดูนะครับพี่นี่คือนะครับภาพนะครับที่พุทธาภิเษกนี่ฮะ เกจิคณาจารย์ที่ร่วมพุทธาภิเษกรุ่นนี้ครับนะปลุกเสกพร้อมรุ่นดวงดีของพระอาจารย์สุริยันนะครับลองรับชมดูพี่นะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับวาระยิ่งใหญ่มากนะครับมาพี่นะดูภาพร้อยๆเลยเดี๋ยวมาชมรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1ครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อใบลานนะครับผิวก้นคกนะด้านหลังติดจีวรหลวงปู่นะติดจีวรพระอาจารย์สุริยันครับนี่พี่ นี่ฮะเลขค้นเบอร์151ครับนะครับลองเลือกชมดูนะพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะครับลองเลือกชมดูนะนี่นะฮะรายการนี้ครับเป็นรายการติดทองคำนะครับนี่พี่ดูบนสารแน่นๆนี่ฮะติดตะกรุดทองคำครับนะฮะตะกรุดทองคำผมมาให้7องค์นะมีรายการนี้นะพี่นะ นี่ครับมีบริการอยู่ลายก้นหกจีวรหลังนะตะกรุดทองคำพี่นี่ฮะ ลองชมดูนะพี่ชอบใจไหนครับผมมีมาให้7องค์เลยนะฮะนี่ฮะแถวแรกเลยนี่พี่นี่ผมเรียงไว้ข้างๆนะฮะแถวแรกเลยครับเป็นตะกรุดทองคำหมดเลยนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับย้ำว่าเป็นพระนะฮะของแท้นะครับนะเก็บได้เก็บวิชาดีครับเป็นรุ่นนี้นะฮะจะมี4พิมพ์นะครับทรงเสือ ทรงปลามงคลทรงพญานาคแล้วก็ทรงหนุมานนะครับมี3 4พิมพ์นะฮะนี่ฮะสวยงามนะฮะรายการที่1ต่อมารายการที่2ครับนะเป็นเนื้อด้วยกันเป็นลายเดียวกันครับเป็นทรงเดียวกันพี่เลขค้นเบอร์139เลขค้นเบอร์139นะองค์นี้ครับ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทนะพี่นะองค์ที่2นะครับ นี่ฮะ สวยทุกองค์ครับลองเลือกชมดูได้นะครับองค์ที่2 ต่อมาองค์ที่3ครับนะเนื้อล่างๆก็มีพี่ชายนะครับเนื้อล่างๆรองจากนี้ก็มีนะครับนะเดี๋ยวมาพี่ชมไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะฮะรายการนี้ครับนะฮะนี่ครับรายการที่3เดี๋ยวผมดูรายการให้นะครับ สวยทุกองค์พี่ชายนะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อสายลุงมหาเทพนะฮะตะกรุดทองคำแท้ครับ 96.5% นี้ครับนะเป็นตะกรุดทองคำแท้เท่ากับทองรูปพรรณเรานะครับนี่ฮะ นี่ครับพี่ดูความสวยนะครับนั้นนี่ด้านหลังครับนะเป็นหัวใจสุริยันครับเลขค้นเบอร์243ครับเลขค้นเบอร์243พี่รายการนี้ครับนะผมขอที่ 1,200 บาท รายการนี้ขอที่ 1,200 บาทนะครับพระแท้นะครับพี่ นะครับนะระวังปลอมมันด้วยนะครับและรายการที่3พี่ชาย ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4เลขค้นเบอร์466ครับรายการที่4เลขค้นเบอร์466ครับนี่ฮะ สวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายนี่ครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์466นะ รายการนี้ครับ 1,200 บาทนะครับรายการนี้ 1,200 บาทพี่ชายนะครับสวยมากนะครับ สวยจริงๆครับ 1,200 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่5ครับรายการนี้เป็นนกขึ้นคกนะฮะทรงปลาพี่นะฮะด้านหลังติดจีวรหลวงปู่พี่โอ้โห สวยๆทั้งนั้นครับเลขค้นเบอร์49นะครับเลขค้นเบอร์49พี่ดูฮะ สวยๆทั้งนั้นครับนี่ฮะ สวยๆครับพี่ชายนะครับ นี่ครับนี่รายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับ นี่ฮะ รายการที่6โอ้โหนี่ฮะองค์นี้ครับ 1,500 บาทนะครับ องค์นี้ 1,500 บาทนะมวลสารเนี่ยพี่เลขคนเบอร์28ด้านหลังเป็นพิมพ์หลวงปู่นะฮะเป็นพิมพ์พระอาจารย์สุริยันนะครับนี่ฮะ คมๆหน้าคมๆติดจีวรด้วยครับ นี่ฮะติดตะกรุดทองคำครับนี่ รายการนี้ครับรายการที่6นะครับนะ 1,500 บาทนะครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการนี้เป็นพิมพ์ขึ้นเต็มองค์นะครับเป็นพิมพ์เต็มองค์นะพี่เลขค้นเบอร์นะครับ87นะครับเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับนะนั่งสมาธิ นี่ครับนะทรงหนุมานนะครับนะทรงหนุมานนะ นี่ฮะ รายการนี้ 1,500 บาทนะครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะวางเรียงบนมือให้พี่น้องได้รับชมนะฮะความสวยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับแป๊บนึงนะ ผมวางเรียงบนมือให้เลย นะครับเพื่อพี่น้องได้รับชมความสวยกันเนี่ยอลังการ นะครับ7องค์ครับนะฮะ ความสวยพี่ นี่ครับ นี่ครับ7องค์นะพี่นี่ สวยมากนะครับสวยจริง นี่ครับผมนี่ต้องเรียงให้สวยๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะพี่ว่าตัดสินใจกันว่า นะพี่ชอบองค์ไหนนะฮะ พี่ชายชอบองค์ไหนครับเนี่ยฮะ1 2 3 4 5 6 7เนี่ย สวยงามพี่นะฮะสวยงามนะฮะ นะฮะอยากพี่น้องได้เก็บครับหมดชุดนี้ก็ไม่น่าจะมีอยู่แล้วพี่นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะครับก็อย่างที่ผมพูดเลยก็คือถ้ายกลังมาเนี่ยราคามันจะเบาลงมานิดนึงพี่แต่ถ้าพี่ไปซื้อแยกกันแพงอยู่แล้วนะครับแล้วยกลังผมว่าน่าจะไม่มีแล้วพี่นะครับ นะต่อมาครับเป็นรายการที่8ครับรายการที่8ครับเป็นเหรียญโลหะหนึ่งเดียวครับในรายการเซอร์ไพรส์ เป็นเหรียญโลหะหนึ่งเดียวในรายการเซอร์ไพรส์ครับนี่ฮะที่ไม่ตะกั่วโอนนะฮะ เลขค้นเบอร์90นะครับเป็นเนื้อชนวนทองไหลมาครับนี่ เนื้อชนวนทองไหลมาพี่เลขค้นเบอร์90นี่ฮะ โอ้โหทรงเสือครับนะเป็นงานแกะมือคลาสสิกนะ 1,500 บาทนะพี่ นะฮะ 1,500 บาทผมเปิดแบ่งปัน 1,400 บาทเท่าเดิม นะครับขอ 1,400 บาทเท่าเดิมพี่นะฮะ ดูครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนะฮะ คลาสสิกนะฮะ สวยพี่นี่ครับสวยมากรายการที่8ต่อมารายการที่9ครับนะตอนนี้เหลือองค์เดียวแล้วนะครับหุ้มทองคำเหลือองค์เดียวนะฮะพี่ๆนะฮะจากเชียงใหม่นะครับเหมาเป็นแล้วครับนะฮะ3องค์นะครับ นี่ครับเลขค้นเบอร์152ครับ เลขค้นเบอร์152ครับเหลือองค์เดียวเลยพี่ด้านหลังเป็นลายมือหลวงปู่นะฮะ ลายมือพระอาจารย์นี่ครับนี่ครับ นะครับองค์นี้นะครับนะ นี่ฮะ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทนะครับ เลขแบ่งวันนี้แบ่ง 1,500 พอพี่ จากปกติ 2,000 นะเพราะเหลือองค์เดียวผมแบ่งให้พี่น้องนะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะฮะ 1,500 บาทนะครับ องค์สุดท้ายแล้วพี่นะฮะไม่มีเพื่อนองค์นี้ไม่มีเพื่อนแล้วพี่ขอ 1,500 บาทปิดให้ครับรายการสุดท้ายแล้วพี่หมดแล้ว นะครับเป็นหุ้มทองคำนะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับ รายการที่10ครับ รายการที่10มาเป็นเนื้อนี้พี่โอ้โห นี่ฮะ รายการที่10ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายการให้ นะฮะรายการที่10ครับ เป็นเนื้อสายลุ้งองค์ขาวเกสรนะครับปิดทองตะกรุดเงินแท้ครับนี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ครึ่งองค์ปิดทองคำครับ เป็นหลวงปู่ครึ่งองค์ครับปิดทองคำพี่ เนี่ยฮะเนื้อผงเนี่ยองค์ขาวเกสรเนี่ยติดตะกรุดเงินพี่รายการนี้พิมพ์หลวงปู่ผมขอ500นะฮะพิมพ์หลวงปู่ผมขอ500นะครับนะพิมพ์หลวงพ่อขอ500นะครับพูดหลวงปู่เรื่อยเลยพี่ มาครับองค์นี้เลยทีเด็ดเลย องค์นี้ทีเด็ดเลยครับนะรายการนี้เป็นเรืองแสงนะ รายการนี้เป็นเรืองแสงพี่เลขค้นเบอร์นะฮะ120นะ เลขค้นเบอร์120นะฮะเรืองแสงขออนุญาตปิดไฟให้ชมไหม นะฮะเดี๋ยวปิดไฟให้ชมพี่ โอ้โห นะฮะเดี๋ยวผมขอวางไว้นะพี่คอยชมนะ เป็นไงครับพี่ เป็นไงพี่ นี่ฮะ ปิดไฟหมดเรียบร้อยแล้วพี่โอ้โห นะฮะดูความสวยความอลังการนะฮะ นี่ฮะมีองค์เดียวนะครับเหลือองค์เดียวแล้ว นะครับเฮ้ย เหลืองแสงเหลือองค์เดียวองค์นี้คือเป่งเลยผมหันไปเจอข้างๆพี่ดู ตะกรุดทองคำติดเกือบหมดเลยพี่ นี่ฮะ โอ้โหพี่ดู ที่ติดตะกรุดทองคำนี่ติดเกือบหมดเลยพี่ โอ้โห1 2 3โอ้โหพี่สุดจัด นะฮะ โอ้โห1 2 3 5 6นี่ติดหมดเลยพี่นะฮะ1 2 3 1 2 3 5นี่ติดหมดเลยนะพี่นะที่เป็นหน้าขาวนะ โอ้โหเป็นไงพี่เป็นไงครับเหลืองแสงครับไปเปิดไฟมาโอ้โห นะฮะเหลืองแสงพี่เลขคุณเบอร์120นะฮะ รายการนี้ครับ500 บาทเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยพี่500 บาทครับองค์นี้ นะองค์ที่11นะฮะ500 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่12ครับองค์ที่12ครับรายการนี้เป็นลงยามหาเทพครับเพ้นพญานาคครับ ลงยามหาเทพเพ้นพญานาคเพ้นจีวรหลวงปู่ครับเลขขนเบอร์85เลขขนเบอร์85นะฮะนี่ฮะ เป็นพระอาจารย์ครึ่งองค์ครับ เนี่ยฮะพระอาจารย์สุริยันเนี่ย โคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับนะแวะกราบไหว้หลวงปู่พระอาจารย์ได้นะพี่นะศาลาสวยมากนะครับศาลาหลวงพ่อสวยมาก นี่ฮะ รายการที่12ครับนะ500 บาทนะฮะ ต่อมาครับรายการที่13ครับ รายการที่13พี่ยังสวยครับนี่ฮะ โอ้โหพี่เกล็ดเงินเกล็ดทองพี่ครับนะฮะเกล็ดทองยังสวยครับพี่ นี่ฮะ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์103ครับ เลขโค้ดเบอร์103ครับนะตะกรุด6ดอกครับตะกรุดทองทิพย์6ดอกพี่รายการนี้นะฮะขออ่านบริการให้พี่น้องกัน นี่ครับ นี่ครับ น้ำตาลว่าน108คุกผงมวลสารพระธาตุนาดูนตะกรุดทองทิพย์6ดอกครับ นะฮะตะกรุดทองทิพย์6ดอกพี่ นี่ฮะ รายการนี้พี่ นี่ฮะ โอ้โหผมขอ600นะ6ดอกขอ600พี่ต่อมาพี่รายการที่14ครับ รายการที่4ครับนี่ฮะด้านหลังเป็น ลายมือพระอาจารย์นี่ครับเลขคนเบอร์447ครับ เลขคนเบอร์447พี่ขอ450 บาทแล้วกัน ตะกรุด2ดอกนะขอ450แล้วกันพี่การที่4 ต่อมารายการที่15ครับรายการนี้นะฮะจะมาเป็นงานเลี่ยมกรอบ นะฮะจะมีพิมพ์หนุมาน พิมพ์เสือแล้วก็พิมพ์ปลานะครับเดี๋ยวผมไปทีละพิมพ์นะครับงานนี้จะเลี่ยมกรอบมาให้เลยนะครับเพราะงานนี้นะครับชื่อรายการว่า เนื้อดำใบลานนะครับว่านมหานิยมแช่น้ำมันว่าน มหาเศรษฐีไม้สาลาหลวงปู่คำพันธ์ครับนะพี่ใครไม่เปิดเพลงหลวงปู่คำพันธ์ ฟังนี้นะฮะไปลองฟังดูได้นี่ครับรายการนี้ครับจะมีไม้สาลาหลวงปู่อยู่ครับรายการนี้พิมพ์เต็มองค์ครับนะเปิดราคาเดิมพี่นะฮะ ขอเปิดราคาเดิมพี่เลขโค้ดเบอร์108นะครับ 1,000 บาท นะด้านหลังปู่ขอ 1,000 บาทนะครับรายการนี้เป็นรายการพิเศษ นะฮะ 1,000 บาทพี่รายการ15ต่อมารายการที่16ครับนะฮะรายการที่6เลขโค้ดเบอร์ตอง3ครับโอ้โห333พี่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์333ครับไม่ใช่เป็นหน้าหลวงปู่นะครับรายการนี้ขอแค่800พี่ ขอแค่800 บาทพอพี่ชายนี่ครับต่อมารายการถัดไปครับ รายการที่17ครับเลขโค้ดเบอร์422ครับ เลขโค้ดเบอร์422พี่รายการนี้เอาไปแค่700รายการนี้เอาไปแค่700 บาทพี่นะฮะ เอางี้กันไหนเลขตองนะผมลดให้รายการผมขอ650 600อ่ะ พิเศษให้เลยนะ พิเศษให้เลยนะพี่นะเพราะผมเห็นมีเลขตองมันค้ำไง ผมบอกราคาผิดไปด้วยขอ600กันพอพี่องค์นี้ นะฮะไม่เป็นไรนะครับองค์ที่15เอ้ย14 15 16 17 17ต่อมาองค์ที่18ครับ นี่โรยว่านแดงครับตะกรุดเงินครับ3ดอกครับนะเลขค้นเบอร์464ครับเฮ้ย468เลขเงินหามเงินหามทองพี่นะฮะโรยว่านแดงคุกทองฮะว่านคุกว่านนะฮะ นี่ฮะ3ดอกเลยพี่รายการนี้เอาไป550 500พอ500พอลองเลือกชมดู500นะฮะ ต่อมารายการที่19ครับนะฮะ รายการที่19ครับนะลงยามหาเทพเนี่ย เลขค้นเบอร์177ครับ เลขค้นเบอร์177นะฮะลงยามหาเทพพี่500 บาทไป เอ้ยลงนี้อันนี้ไม่ใช่ยันอ๋อถ้าองค์นี้ยันอ่ะอันนี้ไป450นะครับ450นะครับขอกำไรนิดเดียวนะทุนมา3กว่านะฮะรายการนี้ครับนะเป็นเนื้อขาวเกสรคุกว่านนะฮะตะกรุด3กษัตริย์เงินทองนาคพี่เลขค้นเบอร์210เลขค้นเบอร์210ครับ นี่ครับ รายการนี้กุศสามกษัตริย์ครับเอาไป500 บาทพอพี่ นะฮะ500 บาทพอพี่นะฮะรายการนี้ ต่อมาการ21ครับ เนี่ยฮะ21เป็นหนึ่งเดียวครับจะเป็นหินครับเป็นหินเพ้นทองด้านหลังครับนี่ รายการนี้ครับเป็นรุ่นพิเศษนะฮะหินหยกนินดำนะฮะเป็นรายการพิเศษหินหยกนินดำไม่ใช่พระผงนะไม่ใช่พระผงไม่ใช่โลหะครับเป็นหินหยกนะพี่ดูการแกะการเจียครับ นะฮะหินหยกนะครับผมขอที่ 1,000 นะฮะ องค์นี้ผมขอที่ 1,000 บาทนะครับ รายการ21นะครับ ต่อมากัน22ครับนี่22นะผมขอ500นะครับ22ผมขอ500นะครับพี่เลขค้นเบอร์50ขอ500บาทนะครับตะกรุดเงิน2ดอกนะพี่นะฮะขอ500นะพี่รายการ22นะครับ ต่อมารายการ23ครับนี่ โอ้โหการ23สวยจัดเหลือบม่วงนี่พี่ รายการ23เหลือบม่วงอย่างนี้ยังโคตรสวยเลยพี่ โคตรสวยเลยพี่เลขค้นเบอร์48นะครับ เลขค้นเบอร์48พี่ชายครับเอาไปพี่องค์นี้ขอนะฮะองค์นี้ผมขอ500พี่ นะฮะองค์นี้ผมขอ500พี่ชายนะครับ โอ้โหสวยนะ สวยครับพี่ นะฮะสวยจริง นะฮะ นี่ฮะ จะดูถึงแสงอุ้ยสวยจริงนะฮะ สวยจริงพี่โอ้โห นะฮะรายการที่23ฮะ ต่อมารายการ24ครับเป็นไม้มงคลพี่นะฮะติดกระดูกประกบกระดูกช้างครับนะฮะตะกรุดทองแดงนะฮะสุพิมพ์หนุมานนะครับ พิมพ์หนุมานเลขโค้ดเบอร์100ครับ เลขโค้ดเบอร์100พี่เอาใจเอาไปฮะ พี่ชายเอาไปครับขอ600บาท ขอ600บาทพอพี่ชายเฮ้ยด้านหลังก็มาหาหลวงปู่ด้วยโถเจ็ดอ้าวพูดแล้ว600 600พี่ไม่เป็นไรขอโทษ พูดผิดพี่ไม่เป็นไรพี่มากันต่อพี่รายการ25ครับอย่าซีเรียส รายการ25ครับปิดแผ่นทองด้านหลังครับเลขค้นเบอร์252เลขค้นเบอร์252พี่นะฮะนี่ฮะโรยจีวรโรยเพชรหน้าทั่ง โรยผงงาช้างนี่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชาย รายการนี้ขอที่450นะฮะต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่ชายฮะรายการสุดท้ายครับรายการที่26ครับ รายการ26ครับนะฮะนี่ฮะเป็นพิมพ์นะฮะเต็มองค์พี่ เป็นพิมพ์เต็มองค์ครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่ นี่ฮะพิมพ์เต็มองค์พี่ชาย นี่ฮะสวยๆนะฮะ นะฮะมาดูใบรายการแป๊บนึงพี่ ใบรายการนี้ครับรายการที่26ครับน้ำตาลว่าน108คุกผงมวลสารนะครับพระธาตุนาดูนอ๋อลืมไปนะฮะลืมไปรายการนี้เอาไป นะฮะ600บาท600บาทตะกรุด6ดอกพี่นะฮะ600บาทพี่ชายนะครับรายการ26เนี่ย ต่อมาการ27ครับ รายการ27พี่โอ้โหพี่ดูลายโคตรสวยเลยฮะ ตะกรุดเงินคู่พี่เลขคนเบอร์407นี่ฮะ เลขคนเบอร์407หน้าปู่เต็มองค์นี้ครับ นี่ฮะรายการนี้500บาทนะครับการ27นะฮะ ต่อมากัน28ครับนี่หูปิดทองปู่ด้านหลังครับเลขโค้ดเบอร์ครับ202ครับ นี่ฮะรายการนี้ก็500บาทนะครับรายการ28นะครับ ต่อมารายการที่9ครับพี่ชายนะฮะ รายการที่9ครับโรยงาช้างครับโรยผงงาช้างโรยจีวรโรยเพชรหน้าทั่งครับนะปิดทองหน้าคือองค์พระอาจารย์ครับเลขโค้ดเบอร์219เลขโค้ดเบอร์219 500บาทนะครับพี่ลูกปู่พี่อนาคตแพงแน่นอนแพงกว่าเดิมแน่ นะครับต่อมารายการท้ายพี่รายการที่30ครับ รายการที่30ครับรายการเดิมพี่นะฮะ นาดูนนะครับนะผงวัดพระธาตุนาดูนนะครับเลข code number 352นะฮะเป็นพิมพ์เต็มครึ่งองค์นะครับเนี่ย เลข code number พี่352ครับนี่รายการที่30นี่ฮะ สำหรับวันนี้กันน้องไว้แบ่งปัน30รายการพี่ชอบถูกใจกันไหนสามารถปิ่นข้ามได้เลยนะครับยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากครับ